หนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับคณะสงฆ์อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่จัดโครงการธรรมสัญจรส่งเสริมคุณธรรมนำธรรมะถึงชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ที่วัดมะขุนหวานอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นางวัฒนาบุญธรรมช่วยในอำเภอสันป่าตองเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ในโครงการธรรมสัญจรส่งเสริมคุณธรรมนำธรรมะถึงชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนพุทธศาสนิกชนจำนวนมากเข้าร่วมกิจกรรมบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความศรัทธาและความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาครับ
กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการบรรยายธรรมโดยพระครูปลัดธีนวัฒน์ ญาณสิทธิวาทีเจ้าอาวาสวัดยางกวงและคณะสงฆ์อำเภอสันป่าตองคณะสงฆ์ตำบลมะขุนหวานเขตหนึ่งและเขตสองร่วมประกอบพิธีทางศาสนาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้เข้าร่วมงานถือเป็นกิจกรรมสำคัญที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนสถาบันครอบครัวชุมชนและสังคมให้มีความอบอุ่นและเข้มแข็งรวมทั้งพัฒนาเด็กเยาวชนประชาชนให้มีจิตใจที่เข้มแข็งสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างมีความสุขส่งเสริมให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้รับความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนนำมาปรับใช้ในวิถีชีวิตตลอดจนสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์และร่วมกันส่งเสริมให้พุทธศาสนาคงอยู่สืบไป และทางเจ้าอาวาสวัดยางกวงเชียงใหม่